ใช่ปะน่ะ
ใช่ป่ะคนที่มากินมะป่ะไอ้เหี้ยว่าเผลอใช่ว่ะ
ไม่มีพลาด ร้านม้าอยู่ทางซ้ายหรือว่านี้โรงงาน
นี่ไงพี่เพียบเลยคนสวยแล้วเรา ชิปหาย
ไม่เยอะเท่าไหร่กำลังรอ ได้อยู่
<laughs>
ไอ้เหี้ยมาแล้วถอนตัวไม่ได้แล้ว มาถึงนี่แล้ว
ไม่มีใครได้กินเลยนะเมื่อกี้ <laughs> หรือว่าให้มาซาซาไปก่อน <laughs> ยังไงดีวะเนี่ย
ก็มาแล้วก็รอได้ไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวเอง
ตอนนี้ครับเรามาหามะนะครับผมคุณย่าอิ่มจุกนะ
คุณย่าอิ่มจุกใช่
คุณย่าอิ่มจุกเขาบอกว่ากะเพราเนี่ยน่ากินมากแล้วก็ข้าวเติมไม่อั้น
ข้าวเติมไม่อั้นด้วย
ครับ
แล้วกลับมา
เขาเลยมากันไง
อ๋อโอเค
ข้าวเติมไม่อั้นนะครับผมแล้วก็กับเนี่ยเยอะด้วยแต่ตอนนี้นอกจากกับเยอะแล้วเนี่ย
แล้ว คนเยอะด้วย
คนมหาศาลมากตอนนี้แล้วเข้ามาทุกคนมากินที่นี่หมดนะครับเราก็เลยว่าไม่รู้จะทำอย่างไรดีตอนนี้นะครับ
แต่มันมาถึงแล้วนะ ถ้าไม่เอาก็ต้อง move
เลียบคลองวารี
ซอย3
ซอย 3นะครับ
จอดรอไว้ก่อนตรงนี้เดี๋ยวไม่มีที่จอดในกรณี
ข้างหน้าไม่มีใช่ไหมครับ
ข้างหน้าลงไม่ได้ครับน้ำ
อ๋อ
เอาไง
เพราะว่าเมื่อกี้ไม่มีที่นั่งเลยนะพี่
แต่ที่นั่งอะไม่มีแน่เมื่อกี้เห็นอยู่ต้องรอคิวอะแล้ว
ใช่ ยังไงดีหรือพี่จะเดินไปสืบ แล้วผมรอในรถเพื่อไม่ให้เกิดอาการเอิกกระเหลิกขึ้น
ขับรถออกไปก็ได้
<laughs> อาหารขับไปจอดใกล้ๆแล้วพี่ลงไปดูลาดลาวป่ะ
ลอง ดูลาดราวก่อนเพราะว่า
เดี๋ยวให้พี่อ้นลงไปดูลาดลาวนะครับว่าวันนี้เราจะ
ลงไหม
ลงหรือไม่ได้กินหรือไม่เพราะว่าจริงๆมะเนี่ยปิดประมาณ3 โมงไม่เกิน4 โมง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับแล้วตอนนี้เนี่ยมันใกล้เวลาที่เขาจะปิด
เฮ้ยนี่เขาออกไปหลายคนแล้วนะ
มากแล้วเขาออกมาจากที่อื่นหรือเปล่า <laughs> มึงดูดีๆนะ
ออกไปจากหอพักปะวะ
ใช่มันเป็นบ้านหรือเป็นหอพักเลยป่ะเนี่ยผมจะให้ดู
รออยู่ประมาณ3โต๊ะ
แต่ยังไม่มีใครได้กินนะฮะ
ยังจ้ะข้างหน้านี่จอด
แต่ยังไม่มีใครได้กินนะ
3โต๊ะโต๊ะอื่นมีได้กินบ้างแล้วผมขอสืบก่อนนะว่าม้าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ในการดำเนินการ
ได้ครับ
คุกกิ้ง
ได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวเราให้พี่อ้นนะครับลงไปสืบตาม step คือแต่ละร้านเนี่ยพี่อ้นจะลงไปสืบดูก่อนว่าคิวยาวหรือเปล่าอะไรแล้วเพราะว่าสมมุติว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าคิวยาวเนี่ยเราอาจจะหาเวลา
ใช่ มาใหม่แล้วเร็วขึ้นหน่อย
เร็วขึ้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ย14 นาฬิกาอีกกับอีกสักประมาณ15 ชาม <laughs> ชั่วโมงหนึ่ง
14 นาฬิกาไม่ใช่เวลากินข้าวแต่คนเยอะ
แล้วมึงคิดดูเนี่ย
ถ้ามาเวลาเที่ยงกูไม่ช็อกเลยเนี่ย
แล้วมะผัดอยู่คนเดียวนะเมื่อกี้นะ
คนเดียวนะ
เราต้องเห็นใจเรื่องนี้ก่อนนะแต่ว่าเราแค่อาจจะมาเร็วขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า
เดี๋ยวผมขอลงไปดูก่อนว่ามีคิวนานแค่ไหนอะไรไงหรือว่าไม่รับออเดอร์แล้วก็ดีเลย
อะไรอย่างนี้ ได้ครับได้ครับ ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันอาจจะเป็นไปได้นะครับเอ้าเดี๋ยวตัดภาพไปที่ภาคสนามนะครับผมตอนนี้พี่อ้นกำลังจะลงไปสืบนะครับตัดภาพไปที่ภาคสนามครับคุณอ้น
คุณชาคิดครับตอนนี้ผมอยู่กับมะแล้ว <laughs> นี่ออกไป5คน
ตอนนี้ออกไป5 คน
เอาป่ะ
ไปสืบก่อนไม่รับออเดอร์หรือเปล่า
<laughs> โอเค
ยายตักข้าวมาเนี่ย ได้แล้วไอ้หนูกะเพราไปกลับ
เอา normal อีกแค่นี้ครับ
โอเคครับจะได้ อ๋อ ครับ
40 บาท
มาม่า
เอา80 บาทสองคน
เนื้อ มีหลายช้อย ให้เลือก
<laughs> คืออะไรวะ
ตอนนี้ผมนับบินนะ
ครับ
7 คิว
ครับ
แต่บางคิวก็แค่กล่องเดียวอะไรเงี้ยบางคิวก็ 2-3 ที่
อ่า
7 คิวไม่นานมากเพราะว่าแกทำไวแล้วก็ถ้าอยากรอผมว่าผัดกะเพราปลาดุกโคตรน่ากินเลยเมื่อกี้มีคนสั่ง
เหรอ
แล้วก็กะเพราเนื้อเปื่อยแล้วก็
แล้วคุณหายไปนานมาก
ใช่เพราะผมสั่งไอ้นี่มาผมไปจดบินไว้ก่อนเลย
เอาเหรอ
ถ้าเราไม่เอาเดี๋ยวไปฉีกบินทิ้ง
อ๋อ
เพราะว่ามีคนจะรอ
แล้วหลายช้อยนี่คือ
หลายช้อยนี่คือถ้าผมเห็นกะเพราปลาดุกแล้วก็น้ำซุปหอมมาก
เหรอคุณสั่งอะไรไปบ้างอ่ะ
กูสั่งกะเพราปลาดุกไว้ให้มึงก่อนแล้วแล้วก็กะเพราเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อย
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็ซุปเนื้อ
เหรอ
แล้วก็มาม่าเนื้อ
โอ้โห
กันไว้ก่อน
สั่งขนาดนี้จะไป
ถ้าไม่เอาก็ได้
โอ้โหไปเถอะแต่ดูทรงไม่นานมากเงี้ยเหรอ
ไม่นานมากว่านั่งในรถอีกสักแป๊บแล้วค่อยลงยังได้เลย
ได้เลยฮะเพราะว่าร้อนอยู่
ใช่เพราะว่ามีคนน่าจะเหลือ6บินแล้วเมื่อกี้ป้าคนนั้นรอไม่ไหวฉีก
คงตามมาจากอินเทอร์เน็ตอะ
ใช่โอ้นานเกินแกว่าอย่างเงี้ยโอ้นานไป
ใช่ป่ะ เหรอ เหรอ
ใช่ใช่
หรือไม่ก็เป็นคนแถวนั้นอะไรเงี้ยเนอะ
อาจจะไม่
คนแถวนี้ป่ะ
แต่ดูทรงเขาเหมือนแบบเข้ามากิน
แต่ถ้าคนแถวนี้คงสั่งแล้วก็กลับบ้านอะแล้วก็มาเอาใหม่อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
มีคนเขียนแบบกะเพราเนื้อเปื่อยกล่องนึงกลับบ้าน
แล้วในนั้นอะอ๋อคุณได้คุยกับมะป่ะเมื่อกี้
ไม่กล้าคุยด้วยเพราะว่าคนเยอะ <laughs> เขาก็ทำอยู่ไง
อ๋อ เพราะว่าเมื่อกี้ที่คุณบอกว่าสั่งกะเพราเนื้อเปื่อยอะผมดูอะน่าจะเห็นของมุมมามป่ะไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจนะกะเพราเนื้อเปื่อยคือหนึ่งในช้อยที่ทุกคนจะต้องกินนะ
เหรอ ใช่กะเพราเนื้อเปื่อย
ที่นี่นะ
เมื่อกี้มันมีกะเพราปลาดุกนะผ่านหน้าผมไป
ครับอะไรกะเพราเนื้อ
นี่ คุณดูถาดปลาดุกเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยปลาดุกต้องมีว่ะยังไงก็ต้องเอา
เหมือนของแรพอๆกับเนื้อเปื่อยเลย
เหรอ
ใช่แล้วเมื่อกี้มันมีผ่านหน้าเป็นกะเพราปลาดุกแล้วโหลูกชิ้นบึ้ม
เหี้ยลูกชิ้นแม่งใช่เลยว่ะ
ผมยังไม่ค่อยกล้าคุยกับแกเพราะว่าแกดูยุ่งแต่ว่าดูทรงใจดีแต่ยุ่งหน่อยดูน่ากินดูน่ากิน
ดูใจดี เพราะว่า ถ้าแกยุ่งเงี้ยอย่าไปกวนกันเลย
เน่ ดูแต่ข้าวบึ้มจริง
เข้าบึ้มเลยฮะ
ใช่
เพราะว่า
ลงไหม
เอ้ายังไงต้องลงแหละแต่ว่าเดี๋ยวขอนั่งชิวๆในรถก่อนแล้วกันเพราะว่ายังไม่ถึงคิวเราหรอกอย่างน้อยก็15
ไหนมาแล้วลง สักแป๊บหนึ่ง ครับ
นาที
มีสิทธิ์สูง
ครึ่งชั่วโมงถึงป่ะ
ไม่น่าถึงหรอกเหมือนแกทำไวว่ะแต่คนนั้นกลับไปละ
ป้าฉีกสัญญาทิ้งเลย
ฉีกสัญญาทิ้งเปิดดูนึกว่าจะมาจดเพิ่มไงถ้ามาจดเพิ่มมันก็เพิ่มเวลาไปอีกนิดไม่เอาละกลับดีกว่านานเกิน
บางทีเขาหิวไง
เออ
บางทีก็ไม่ไหวอ่ะใช่ป่ะ
เขาไม่คิดว่ารอนานขนาดนี้ไง
ใช่เลียบคลองวารีซอย3
ครับเลียบคลองวารี3เออใช่ใช่
ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันที่โต๊ะเลย
ครับ
นะครับผมจะไปดูว่ากะเพราปลาดุกกะเพราคุณย่าอิ่มจุกเนี่ย
อืม
มะอิ่มจุกเนี่ยเป็นไง
แต่จริงๆคุณจะไปเช็คของก่อนก็ได้นะแล้วถ้าเราแบบรอไม่ไหวเราก็ฉีกสัญญาทิ้งแล้วมาใหม่ได้หมด
โอ้เขียนไปขนาดนั้น
สี่อย่างเอง
นั่งไปเถอะ
เขียนสี่อย่างนี่กะเพิ่มนะเขียนกักกักไว้
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอที่โต๊ะแล้วกันนะครับผมว่าเราจะสั่งอะไรเพิ่มหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรนะครับไป
อืม ครับ เราต่อบิลนี้แล้ว
จบไปแล้วเหรอ
นี่ไง
ไม่ต้องแล้วมั้งพอแล้วแค่นี้กินไม่หมดแล้ว
ผัดซีอิ๊ว
เครื่องในเนี่ยนะมีเครื่องในด้วยนะ
ดู เฮ้ยเพิ่มกะเพราข้างใน เพิ่มกะเพราข้างในไม่เอาข้าวได้ป่าวะหรือว่าไม่มี
เฮ้ย ไม่มีป่ะไม่มีป่ะ
งั้นเอาเนี่ยเพิ่มกะเพราข้างในไปก็ได้ ข้าวน้อย
พริกแกงหรือกะเพราพี่พริกแกงป่ะพริกแกงเครื่องในป่ะ
ได้
ไม่เอาไข่ดาวนะ
ไม่ต้องดูน้ำยังหอมอ่ะ
น่ากินจัง
อืม มีคนสั่งเยอะเหมือนกันกะเพราไก่กรอบเหมือนไก่ทอดที่เขาสั่งกินไหมอาซีเมื่อก่อนขวดละ3 บาทตอนกูเด็กอ่ะ
ผมโคตรไม่ชอบเลยอาซีเมื่อก่อนมันเหมือน root beer เว้ย
อ่า
รสชาติอะพอรสชาติมันเหมือน root beer
แต่ว่ามันไม่ถึงรูทเบียร์
ใช่ไม่ถึงไปไม่ถึง
ก้ำกลึ่ง
ก้ำกึ่งว่าจะ root beer แต่ไม่ใช่ก็เลยแบบไม่ค่อยชอบกิน root beer
หนูเกาเหลา
อ๋อจริงๆเรานั่งโต๊ะริมสุดด้านได้ป่านะเขาอยู่ที่ร้านนี่แหละโอ้โหลูกชิ้น
ตกเรือตกเรือไปหมดแล้ว เนื้อขำ เอา
นั่นนะครับอันนั้นของผม
ตักเลย
ไอ้นี่ตักข้าวเองต้องไปตักข้าวคิวเราแล้วเข้าไปตักข้าวข้างในเลย
นี่เผลอๆแอบเอาข้างในมาได้เนี่ย นิดเดียวพอนะ
นิดเดียวว่าสามจานอ่ะว่ามีเขาเหลามีอะไร
นิดเดียวพอแล้ว ใช่
ต่อใช่ไหม
ประมาณนี้นะ
โอ้เนื้อเปื่อยหมดกี่โมงครับอย่างนี้
น่าจะวันนี้น่าจะประมาณเพราะวันนี้เอาของมาเยอะกว่าเดิม
ครับ
ไม่รู้ว่าปกติจะปิด4 โมงไม่รู้ว่าจะหมดก่อนหรือเปล่าเพราะวันนี้ของมาเยอะมาก
อ๋อ มันสั่งสามจานครับมีมาม่าด้วยครับก็เลยแบบเอาข้าวมาเยอะ
นั่นแหละนั่นแหละ มันก็จะดูกลับน้อย
ครับ
เดี๋ยวหนูไปเกลี่ยเองนะน้ำเอาไว้เยอะเอาเยอะไหม
น้ำด้วย ได้ครับนิดนึงครับนั่นแหละครับ
โอเค
นั่นแฉะๆเลยผมชอบ เออ
40 130 บาท เจอด้านในเลยลูก
นี่
ระวังกระดูก
ครับผม
ครับ
โอ้ร้อน
น้ำมันท่วม ไอ้นั่นมาแล้วใช่ไหม อยู่อันไหนไม่รู้ อันนี้ไก่กรอบนะคะ
ซุปต้มใหม่
ของยังใหม่ๆดูดิ
ๆแล้วแกชิมทุกอันด้วยนะ
ใช่ครับละเอียดละเอียดละออมากแล้วดูเครื่องใน
อืม โหด กะเพราปลาดุกตีซอสขึ้นมาก่อน
เหรอ
<laughs> เพราะว่าไม่งั้นปลาดุกไม่กรอบ
กระดูกมันนิ่มเนาะ
ใช่ อันนี้น่าจะเป็นพริกแกงข้างในแต่ว่ามันคล้ายๆกันหมดเลย
ครับเข้าใจ
เราตักข้าวน้อยใช่ป่ะมาถามว่าเราดมเอาไปดมอ่ะ
เพราะว่าผมกำลังคิดว่าในรอบเดือนนี้ไม่รู้ว่าเราตักข้าวน้อยสุดหรือเปล่า
น่าจะน้อยสุดแหละ
เพราะว่าคนมากินที่เนี่ย
เต็มอ่ะต้องเต็มหน่อย
มันจะได้รับความสะใจ
อืม
บางอย่างเนี่ยแต่ว่าเราสั่ง3 ชามอะ กิน2 คนแค่นี้พอแล้ว
อุ้ยอยู่เลย
อยู่เลยคือแค่นี้แม่งจะแบบแม่งจะพอเลยอะผมขอชิมน้ำซุปนิดนึงนะโทษที
ได้ครับแต่หอมเนี่ยยืนตรงนั้นนะ
หอมหอม โอ้ โอ้ เท่าไหร่เนี่ย
50 60
เฮีย
50 60
เฮ้ย ไอ้หนูไม่ธรรมดานะจ๊ะ
แล้วผมเห็นแกทำซุปให้ใหม่ใช่ป่ะรู้เลยว่าแกไม่ปล่อยให้ซุปแบบมันง่ายเกินอ่ะ
คือมันไม่ใช่แบบว่าทำหยาบๆอ่ะไม่ใช่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่หั่นหอมใหญ่หั่นมะเขือเทศใส่แล้วปรุงใหม่ต้มใหม่
เข้าใจ เข้าใจ โหเฮียแม่งบ้านสัตว์นะ
เฉียบอ่ะ
โอ้บ้านเลยพี่ดี
โอ้
ได้เคี้ยวเนี่ยได้เคี้ยวนะ
อืม
นี่ได้เคี้ยวนะเนี่ย
จริงๆถ้าเราอยากได้เปรี้ยวเราไปขอมะนาวเพิ่มได้เพราะผมว่าเขาดูจากการปรุงแกเป็นปกติของอิสลามติดหวาน
ใช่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 คือเวลาเราเห็นหน้าตาพวกเนี้ยเราอยากจะให้มันเปรี้ยวเฉยๆ
ใช่เราอยากให้มันเปรี้ยวขึ้นมาตามความรู้สึก
คือหมายถึงว่า สมองแม่งสั่งว่าเปรี้ยว
มันต้องเปรี้ยว
เปรี้ยวดิ
มันต้องแซ่บอ่ะ
แต่มันไม่ใช่นั้นไง อืมเครื่องในได้เคี้ยว แกไม่ตุ๋นจนมันแบบ
โอ้ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวดีเนาะอืม
โคตรดี แล้วเนื้อเปื่อยแกสะใจเว้ยแกตุ๋นมาเป็นชิ้นใหญ่ๆอะ
อืมอืม
แล้วแกหั่นแบบหนาปึ๊บเลยด้วย
ดูอันนี้
น่าจะเป็นเอ็นเนาะ รู้สึกว่าก๋วยเตี๋ยวแม่งต้องคารวะว่ะ ก๋วยเตี๋ยวอะ ก๋วยเตี๋ยวเขาแบบโหด
เวลามาเนี่ยอย่าคิดว่ามาเป็นร้านอาหารหรืออะไรนะจริงๆคือมันตามสั่งในซอยเนี่ย
อืม ตามสั่งในซอย
แล้วแกก็ใจดีมากแบบว่าเข้าไปตักข้าวลูกเข้าไปตักข้าวเลยเข้าไปตักข้าวตักข้าวก่อนตักข้าวก่อน
อืม
ผมขอชิมที่ตรงนี้นิดนึงครับ กะเพราปลาดุกฮะ โอ้แม่งเห็นกะเพราปลาดุกไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยฮะ ตามสั่งในซอยหวานนิดหน่อย
ตามสูตรปกติ
ตามสูตรเลย ผมรู้แล้ว
อืม
ผมรู้แล้วถ้าคนมานะใครชอบสะใจนะมาเลยแต่อย่าเข้าใจผิดว่ามาเป็นร้านอาหารที่รสชาติเวอร์วังอร่อยอลังการมันไม่ใช่อันนั้นนะ
ไม่ใช่ครับเป็นร้านตามสั่งครับ
มันไม่ใช่อันนั้นนะต้องเข้าใจก่อนนะถ้าคนไม่เข้าใจจะแบบเฮียเขาขับรถมาไม่กล้า
อืมนี่มันคือตามสั่งจริงๆอะเราถ้าเรากินในซอยเราพอเลยนะ
พอแล้ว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  มาเอาสนุกมาสะใจจบเลย ผมว่าก๋วยเตี๋ยวกับพวกซุป
เตี๋ยวซุปเพราะข้าวเนี่ยยังไงก็ได้อยู่แล้วเครื่องในแกทำสะอาด
ใช่
อืม แต่ก็ยังไม่เปื่อย
แล้วก็ ไอ้อันเนี้ยแม่งอร่อยเว้ย เอ็นเนาะ
เอ็น
เนื้อเหรอเอ้ยไม่ใช่ดิ อ๋อนี่เนื้อเปื่อยเหรอ
เนื้อแกใส่รวมเลยมาม่าเนื้อก็รวมมีเครื่องในด้วยชิ้น
อ๋อ อ๋อของพวกเราเนื้อตุ๋น
ใช่
ของผมพอแล้วผมรอดเลยเมื่อกี้ราดน้ำปลาไปหน่อยพอเลย
เหมือนเราหากะเพรากินนี่จบเลยอย่างนี้จบ
ผมโอเคแล้ว
แต่คนมาสั่งเยอะกะเพราเนื้อกับกะเพราไก่กรอบ
เข้าใจ กูลองกะเพราเนื้อตุ๋นนะ
แล้วผมแบบบางทีชอบกินแฉะๆไงก็เลยให้เขาอะวิทน้ำใส่ให้หน่อยเติมพริกหน่อย
เพราะเมื่อกี้เราจะตักข้าวเยอะเราไม่กล้าเนอะ
ใช่
มันกินไม่หมดแต่มันรู้อะสมมติว่าถ้าเราตักมาเอาภาพอะมันก็ดูไอ้นี่ไปหน่อยอะ
เรารู้ว่ามันกินไม่หมด อืม ไม่มีทิศทางไม่มีสูตรไม่มีตำรา
ไม่มี สูตรไม่มีตำราไม่มีทิศทาง
ไม่มีกรอบ
ใช่ไม่มีครับ
แล้วผมโดนมาม่าเนื้อเฮ้ยยังไม่ปรุงเลยวะเนี่ย
ยังครับยังครับ โอ้โหซอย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 นี่เฮ้ยคุณกินลูกชิ้นไปครึ่งดิ
ไม่ต้องฮายีก็ได้นี่ก็อร่อยเหมือนกัน
ไม่ต้องเลยนะ
ถึงบอกว่าน้ำซุปเขาอ่ะมัน
มันเข้ากับเส้นเนี่ยมันเข้ากับเส้นมาม่าเยี่ยแปลกที่ผ่านเลย
ข้าวหมด
ขอไปเปิด
อาตีกินหน่อยไม่ได้กินนานแล้ว
อะไรนะ
อาตี
เอามาดิบริการตัวเองนะ
อืม
เอาซีมากินเนี่ยซีอาซี นี่ฮะกะเพราเครื่องใน เล่นซะหน่อย ของเตาเนื้อเปื่อยที
น้ำเปล่าไม่มีครับเสียตังค์มีแต่น้ำฟรี
อ๋อนี่ครับ
ครับผมเนี่ยแกก็ขอโทษหมดแล้ว
อืมใช่ใช่
แกบอกวันนี้มันไม่ทันจริงๆไม่ ขอลิ้มรสรสชาติอาซีในวัยเด็กหน่อย3 บาทนะเว้ย
3 บาทเมื่อก่อนแล้วก็แพงสุดที่ผมเลือกกินไปประมาณ5 หรือ 7 บาทเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณ5 บาทหรือ7 บาทอะไรประมาณนั้น
ผมรู้สึกว่าความรู้สึกมันไปชนโค้ก
อ๋อเหรอ
เนี่ยลองชิมหน่อยมันมีความหวานนำ เป๊ปซี่มันซ่า
ไอ้เหี้ยจำรสชาติไม่ได้เลยอะ
ที่เขาเลือกกินอันเนี้ยเพราะว่ามันถูกเว้ยมันคือ choice ตอนนี้ของบิโคล่าที่เรากินกันนะ
อืมอืมอืม
แม่งได้เยอะถูกแต่อันนี้แม่งถูกอันนั้นมัน7 หรือ
บิ๊ก ไอ้บิ๊กโคล่ามันจะไปเรียนเป๊ปซี่ถูกป่ะ
ได้
อืม มันคือกะเพราที่สะใจกะเพราในซอยอะ
อืม
เนี่ยน้องๆหนูๆขับมากินได้ไหม
ใช่
เนี่ยไอ้ส่วนเนี้ยเขาทีเด็ดกว่าที่นี่ ที่นี่แสดงว่ามาเขาตุ๋นเนื้อ กับน้ำซุปแบบดี อืมใช่ เราขอลองเครื่องในตัวนี้หน่อยดิ
ความรู้สึกเหมือนเราไปอยู่ต่างจังหวัดอ่ะ
สามทุ่มเหมือนเลยแล้วรสชาติกะเพราเลยแม่งเหมือนหมด
อืมเหมือน
คือรสชาติกะเพรามันจะไม่จี๊ดจ๊าดเว้ยแต่แม่งได้อารมณ์อยู่สามจังหวัดเลย
จริงๆเราไปกินพวกฟาติมะอะไรที่เราไปกินซุปอร่อยๆเขาเครื่องกะเพรารสแบบนี้นะ
อืม
เพราะล่าสุดโกไปเล่นบิงก็ไปซ้ำ เขาบอกเขาจำได้เขาบอกคนตามมาเยอะ
อ๋อเหรอ อืม
แล้วก็ตอนนี้เขาบอกผมทำข้าวหมกแล้วครับ
อ๋อมีข้าวหมกแล้ว
แล้วข้าวหมกเนี้ย
ตอนแรกไม่มี
อืม
ปฏิมาที่อยู่ตรงสะพาน
คลอง นั่นแหละ
อยู่ริมคลองคลองสะพานริมอันนั้นร้านมูฮัมหมัด
ใช่ใช่ มัวหมัดรสเด็ด
อืมที่ใหญ่
ก็ยังอร่อยอยู่อันนั้นเขา ขึ้น top rank แล้วเพราะว่าคนต่อคิวเยอะแล้วตอนนี้
อ๋อเหรอ
อืม
ผมว่าอันนี้ก็ควรสั่ง เป็นเนื้อเปื่อยอีกแบบหนึ่งนะ
มันคือปกติอะไม่ได้ถูกจัดการมาจนมันนิ่ม
อืมอืมอืม
มัน คือเนื้อตุ๋นไปเรื่อยๆอะ
บ้านๆเนาะ
เคี่ยวเออ
อืมไอ้โป้งเหน่งไอ้โป้งเหน่ง
ของเอง
นี่ยังไม่ได้ปรุงเลยนะไม่ปรุงนะ
ไม่ได้ปรุงเลย
ส่วนใหญ่ผมว่าคนน่ะมากินพวกกะเพราพวกข้าวอะไรพวกเนี้ย แม่งเติมได้แม่งสะใจอะ
อืม ถ้าไม่อิ่มก็ตักอีกจานก็ได้
เนาะ
ตักอีก
ใช่อยากได้อีกเนาะสมมติถ้าน้ำซุปเราเหลือก็ เสริมข้าวไป
ข้าว ปกติเราแบบเฮ้ยกินเยอะไปแล้วหนูจะกินพอไหมลูก
อืมมารับอารมณ์ความน่ารัก
เอาให้พอนะ อืมเอาให้อิ่ม
อืม อืม
จริงๆอ่ะเขาจะไม่ได้แฉะอย่างนี้หรอกเพราะเขาเห็นกูเอาน้ำวิทย์ใส่นี่ไงเขาก็เลยวิทย์มาให้เยอะ
เอาเหรอ
อืม
อ๋อนึกว่าเขากินแฉะ
ว่า
จริงๆแห้งมาเลย
เนื้อแห้ง
คงเห็นแบบไอ้สไตล์นี้ป่ะวะแล้วเขาดูมีหนังนี้ด้วยนะ
อืม
กะเพราเถื่อนๆนี้ผมคิดถึงไอ้นี่เลยอะตรงกิ่งแก้วอะที่เราไปกินอะ
เฮียติตีใหญ่
ที่เติมข้าวเหมือนกันอะ
ตีใหญ่
เออใช่ป่ะเติมข้าวเหมือนกันถูกป่ะ
ตีใหญ่
ไอ้เหี้ยแม่งอย่างนี้เลยอะ
คุกข้าหุงข้าววันละ5 หม้อ
เลยส่วนนี้น่าสนนะ
เอ็นอะ
ในยามที่ข้าวของแพงก็ยังมีร้านอย่างนี้ตรึงราคาไว้ให้เราได้อยู่
อืม เด็กๆต้องชอบเลยนะอิ่มอ่ะ
ใช่ ต้องอย่าลืมสั่งพวกก๋วยเตี๋ยวกับซุปเลย
ว่าก๋วยเตี๋ยว
ถ้ามาหามะนะ แต่ต้องใจเย็นนะ เพราะคนแม่งเยอะมาก
ไปทำคนเดียว
เรื่องของเรื่องแกทำคนเดียว
ปกติจะปิด4 โมงมั้งแต่บอกวันนี้สงสัยจะไม่ถึงของมันเริ่มหมดแล้ว
ยังหมดหมดแล้วเนี่ย ผมว่านั่นแหละรอประมาณสักแบบ2-3 เดือน
อืม
มันจะเริ่มคงที่นะ
ก็จะเริ่มรู้ว่าต้องมีคนมาช่วยเปล่า
อืม
ซึ่งถ้ามีคนมาจัดการคิวเมนูว่าทำอะไรต่อต่อต่อก็จะเร็วกว่า
อืม
อันนี้ก็จะเหวี่ยงตัวเองไปหน้าเตาหน้าตู้ดูบิลคิดตังค์
ไม่อย่างว่าแก เปิดร้านอาหารตามสั่งปกตินะ
ปกติทำกันสองคนผัวเมีย
แล้วคิดดูว่าใครจะมานึกว่าคนแม่งเยอะขนาดนี้
อืม
เจอปลาดุกที่ไหนคิดโอ๊ยไอ้เหี้ยหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วตักข้าวนิดเดียวอยู่แล้ว
นะอยู่นะแค่นี้อิ่มเลยนะถ้าคนกินข้าวเยอะน่าจะชอบมาก
เออแล้วตัวใหญ่อะแล้วตักข้าวนิดเดียวอะ
อืมไม่เกรง
มันย้อนแย้งไง
เกรงใจเพราะว่าสมมติถ้าเราคือคนมันเยอะอยู่แล้วเราไม่ต้องปั้นช็อตไง
อืมใช่
หมายถึงอะเพราะถ้าสมมติว่าได้ข้าวเยอะหนึ่งได้ภาพสวยถูกป่ะ
อืม
ภาพมันอลังการแต่แบบมาคนเยอะอยู่แล้วเอากินจริงอะ ตักมาแม่งกินไม่หมดอีกชิบหายทีนี้
ก็ค่อยกินไปเราก็ค่อยกินไปก่อน
เออค่อยๆกินว่ะ
เนี่ยบางคนไปรับลูกก็มากินข้าวตามสั่งนี่นะ
อืม ผมว่าน่าจะเป็นคนแถวนี้เว้ย
อืม
ผมเห็นหลายคนที่เป็นคนแถวเนี้ย
จอดกลับมาจอดกินเข้าบ้าน
อืมอืมอืม อืมแต่ว่าจะขายชาวบ้านคนแถวนี้ วิธีการพูดรู้เลย
อืม
ถ้าอย่างนี้แสดงว่า คนแถวนี้เขากินอยู่แล้วถ้าไม่มีโซเชียลนะแกพออยู่ได้อยู่แล้วอืม
เขาก็กินอยู่แล้ว
จริงว่ะแม่งเหมือนอยู่ต่างจังหวัดเลยอะ
นะ
อืมรสชาติทั้งหมดที่มันมีเลยอะ อืมคิดถึงต่างจังหวัดเลย
เออน่าจะลงไปสักทีนะไม่ได้ลงไป
นะ
หัวอี3 EP ไม่ได้ตัดเลย
ใช่ อยากลงไปแบบชิลๆแบบไม่ต้องถ่ายคลิปใหญ่อะ
อืม
เพราะรอบล่าสุดอะผมรู้สึกว่าเราต้องไปอีกหลายๆครั้งเพื่อที่จะทำคลิปใหญ่หนึ่งคลิปเว้ย
เหมือนเก็บข้อมูล
ใช่เพื่อที่จะมองเหลี่ยมอื่น
อืม
โอ้ ไอ้เหี้ยอิ่มว่ะ
ที่อิ่ม น่าจะไม่ได้หมดแต่บางอันเราเคี้ยวไม่ไหวอะ
คือพอมันไม่ได้เปื่อยผมว่าเปื่อยมากเราก็กินไม่ไหวเพราะว่าชิ้นส่วนมันเหมือนกันหมดอะ
มันเหมือนกันหมด
อืมกินไม่ไหวเหี้ยแต่แม่งได้อารมณ์ว่ะคือ
ได้ feel ได้ feel
มันหมายถึงว่ามันเป็นกะเพราบ้านๆเหมือนกะเพราป้าในซอยเรา ที่ผัดให้แล้วก็มีความใจดีคือเติมได้ไม่อั้นอยากเติมมาตักข้าวเอาเลยลูกตักเอาเพิ่มเติมเอาให้อิ่มเอาให้
อ้าว อันนี้พอไหมไม่พอเอาอะไรเพิ่มบอก
นะเหมือนมะหรือป้าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความเอ็นดูที่เรารู้สึกได้ว่าไอ้เหี้ยที่นี่มันใจดีว่ะแต่สมมติถ้าดูคลิปนี้เสร็จหรือไม่เคยเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วตามมาเนี่ยโอ้โหคุณต้องใจเย็นมากหนึ่งมันคือร้านอาหารตามสั่งบ้านๆนะ
อ่า อ่า
ที่ไม่ได้ถูกจัดการว่าคิวนี้คุณไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ทำทีละบิน
แล้วก็อาจจะรอหน่อยแต่ถ้ารอไม่ไหวก็เดี๋ยวมาวันอื่น
มาวันหลังได้บอกเขา
แต่อย่าอารมณ์เสียใส่มากนะ ใช่ป่ะเพราะมันไม่ได้ถูกจัดการมา
ใช่ครับ อันนี้เขาขายปกติของเขาอยู่แล้วแต่คนมันเยอะ
ขายชาวบ้านเพราะว่าเรานั่งอยู่เนี่ยเห็นชาวบ้านหลายคนที่มาแล้วก็เขารู้จักกันอยู่แล้ว
แล้วก็เห็นคนเยอะก็เดี๋ยวค่อยมากินลูกร้องละนะ
3.75 ครับ
มีฮะ 3.75
3.75 ครับ
คุ้ม
คุ้มค่ารสชาติกลางๆกินได้หมดราดน้ำปลาใส่ได้เลย
ไม่ซับซ้อน
แล้วน้ำซุปครับ อยู่ สมความร่ำลือ
ครับ
ไปครับ
ของผมเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่เล็กตัวน้อยๆนะ
ของผมคิดตังค์ครับ เอาอะไรไม่ไหวแล้วฮะอิ่ม
จุก
จุกครับตามคอนเซปต์ว่ะอิ่มจุก
จุก
ข้าว3จานมีไข่ดาว2
เนื้อตุ๋นไข่ดาว60
60
พริกแกงเครื่องใน50
110
แล้วก็ปลาดุกไข่ดาว60
170
170แล้วอันนี้50
220
กับอีก80
220 300พอดีครับ
แล้วมีน้ำอ่ะ
อ๋อมีน้ำขวดหนึ่งหรือ
5 บาท
315
ของหนู180ครับเท่าไหร่อันนี้
มาขอบคุณครับ
ครับขอบคุณเนี่ยมาต้องขอบคุณหนู
315 บาท
จุกมากไม่รู้เป็นไร
แล้วเขาพูดเขาถามว่าอิ่มจุกไหม
อิ่มจุกอิ่มจุกจริงคือถ้าเราตักข้าวตามปริมาณที่มาเขาอยากให้ตักอะที่คนที่มาเขาชินอะ
อืม
เรากินไม่ไหวจริงๆนี่ขนาดตักมาแบบน้อยนะ
เออ
โอ้โห
ยังอิ่มจุกอะ
เชี่ยยังไม่ไหวเลยอะ 3.75 ครับผมว่าเรา มาเสพ
เสพบรรยากาศ
บรรยากาศความใจดี
อืม
ความเถื่อนที่ใจดีอะ
ครับ
เนอะเป็นความเถื่อนที่ใจดีมาโอ้ร้านอิสลามเราก็ถูกกับร้านอิสลามจริงนะหลายร้านนะ
อ่า มาบ่อยอะช่วงนี้
ไม่รู้เป็นอะไรอาจผมว่าเราอาจจะมีเพื่อนอิสลามด้วยแหละ
นะ
เรารู้สึกว่าเวลาทำร้านที่เป็นอิสลามอ่ะมันสามารถคนที่เป็นมุสลิมอ่ะที่ดูช่องเราเขาก็มากินได้ด้วยไง
อืม
ไปครับผมเจอกัน
ไป